เดี๋ยวมาฟังเสียง 2 เครื่องกันนะครับ ให้สังเกตที่ตัว passive ที่เด้งๆนะครับว่าเครื่องไหนเล่นอยู่นะครับ โดยผมจะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะครับ
Faint headlights on a lonesome street. Soft wind hums a worn out beat. Moonlight paints the field so wide, but you're not walking by my side. Every mile, every sign brings me back what was mine. Love still lingers in the air, but I turn, you're not there. Faded letters on the old barn door. Footsteps echo, but not yours.
เพื่อนๆชอบตัวไหนกันครับ ระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ หรือชอบเท่ากันก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเสียงฟังออกได้ยากมากครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพร้อมกัน 2 เครื่องเลยนะครับ ทีนี้ตอนจบนี้แล้วก็ลากันไปตรงนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าแดงหรือเขียว จริงๆเป็นสีแซนนะครับ เป็นซ้ายกับขวาก็ได้
Silence sings the songs we knew. Now the night just feels so blue. Every mile.